สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะคะพบกับช่องสาวบ้านฮี channel เด้อพี่น้อง ค่ะ มีสาวบ้านฮีกับไปหาเห็ดเนาะพี่น้องค่ะตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งข้าวค่ะเห็ดรวมเนาะพี่น้องตัวนี้ต้มเห็ดผึ้งข้าวกำค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ค่ะเห็ดผึ้งข้าวกำนะคะขอปลาหาเห็ดคือเก้าค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาทอดค่ะจะทำเมนูปลาทอดนะพี่น้อง ค่ะมาเด้อพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น เห็ดผึ้งข้าวก่ำนะคะค่ะต้มก่อนพี่น้องพรุ่งนี้จะสิเอาไว้ที่หลังค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ สิทอดปลานะพี่น้องค่ะกับแกงเห็ดเห็ดผึ้งข้าวก่ำค่ะต้มอยู่ค่ะพี่น้องแต่จะเป็นเห็ดผึ้งแดงค่ะยังบ่ทันได้เอาใส่นะพี่น้อง ไปทอดปลาก่อนค่ะนี่พี่น้อง มีปลาค่ะปลาปลาปลาจากหมวยเลยพี่น้อง อนุญาตทำปลาทอด ผมจะบกแล้วค่ะไม่ใช่ลูก เติมเติมเติม ขออนุญาตปลาทอดนะคะ ก็จะทอดเลยพี่น้อง เอาไปทอดกินพรุ่งนี้ด้วย เติมเลย นี่ค่ะไฟแรงนะคะ ออกไปกันพี่น้อง ค่ะนี่เป็นเมนูแกงเห็ดผึ้งนะคะเห็ดผึ้งข้าวก่ำแต่เป็นเห็ดผึ้งแดงพี่น้องที่บ่ทันได้ต้มนะคะเราจะเป็นปลาทอดค่ะเมนูอาหารแลงค่ะ ปลาทอดนะคะ จะเป็นต้มเห็ดผึ้งข้าวก่ำค่ะ ค่ะพี่น้อง ค่ะเมนูอาหารแลงวันนี้นะคะ มาทำกันต่อเลยค่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ปลาทอดปลาทอด ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวบ้านฮีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องจำพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะสำหรับเมนูวันนี้ก็คือแกงเห็ดผึ้งข้าวก่ำแล้วก็เห็ดผึ้งแดงแล้วก็ปลาทอดค่ะ ค่ะสำหรับสาวบ้านฮีก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะก็จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆทางเพจ YouTube นี้เด้อพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะคะบ๊ายบายค่ะกด Subscribe บ๊ายบายจ้า